ตัวดำเต็มมา ตัวดำเต็มมาก่อนนะตัวดำเต็มมาก่อนนะ ไอ้นี่แหละ อันนี้ปีปีครับต้อยต้อยไปที่ ไอ้กรรมการจะกรรมการเยอะ ไอ้ดำทิมไป ไอ้ไอ้ดำเกี้ยไป ไอ้เด็กตีมารับไอ้เด็กจีบไปไอ้เด็กตีมเด็กอัดเด็กก้ม เด็กก้มมาไปนะเด็กก้มเด็กตีไปรับต้อยรับต้อยรับต้อยไอ้เด็กอัดไปละเด็กตีไป ราคาหกรองนะหกรอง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  ราคาดันรอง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  ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ดำนะดำหมอบเลยตัวดำนี่ต้อยๆนะ ไอเด็กติม ไอ้ดำติมรับมา ตัวแดงจีอยู่นะไอ้ดำติม ราคา เจ็ดต่อแล้วต่อต่อต่อดำต่อดำต่อดำต่อ ไอ้แดงก้มไปแล้ว ตัวแดงกดลังเก้านะตัวแดงกดลังเก้านะตัวแดงกดลังเก้านะ แดงอัดไปแดงอัดไปแดงอัดไป หัวตรงลาวหัวตรงลาวตัวดำตัวตัวติมลาวตัวแดงวิ่งลับไป ราคาอยู่ตัวดำราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ ราคาห้าครึ่งร่องแล้วหกต่อห้าครึ่งร่อง
หัวคิวดำมีแพ้นะ
หัวคิวตัวดำมีบาดเปล่นะหัวคิวตัวดำมีบาดเปล่นะ หัวคิวตัวดำมีบาดเปล่แล้วนะพี่นะหัวคิวตัวดำมีเปล่นะ
อย่างไงว่านะ มันได้ ได้ได้เขา ได้ แต่เขาล้วน
ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ดำนะดำต่อดำต่อห้าครึ่งต่อห้าครึ่งต่อห้ารองไอเด็กจี้ติ้มไปแล้ว ตัวเด็กอัดไปเด็กกอดเด็กกอดเด็กโก้ ไอ้ดำนักดำนักไอ้ดำนักไอ้ดำไอ้เด็กแกว้ไอ้เด็กอัดไอ้เด็กอัดไปแล้ว
แต่ว่าแดงหัวไหม
ราคาดันรองแล้วอ่ะครึ่งรองเลยอ่ะครึ่งรองหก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 รอง หกรองนะหกรองนะตัวเด็กจี้ไอ้ตัวดำนี่ไอ้ตัวดำนี่ว่ากิ่วแตกนะตัวดำนี่ว่ากิ่วแตกนะว่ากิ่วตัวดำไอ้ดำต้อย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  ราคาดันรองแล้วราคาดันรองราคาดันรองราคาดันรอง เฮ้ยรับมาเลย
เล่นได้นะคน
ไอ้ดำต้อยนะดำต้อยดำต้อย
ลองเจ็ดลองลองเจ็ดลอง
ราคาดันรองเด็กติ้มไปเด็กติ้มไป
ไม่ลองเหรอ
ไอ้ดำมันลบมาแล้ว ตัวดำมาไป ราคาดันรองเราตัวดำตัวดำนี้วัวกิ่วแตกเลยนะตัวดำนี้วัวกิ่วแตกไอ้เด็กเกี้ยนะวัวไปแล้ว
ราคาได้เลยนะไปลงเลยมัน
ราคาดันรองมาแล้วราคาดันรองมาแล้วราคาดันรองมาแล้ว
ไปลงเลย
ราคาดันรองมาแล้วราคาดันรองมาแล้วแปดไม่ต่อนะแปดต่อแปดต่อ
ไอ้ดำอย่ายึดนะดำนะไอ้แดงอย่ายึด
ราคาอยู่ตัวไหน ราคาอยู่ตัวไหน ดำต่อดำต่อ
ดำไปเลย
ดำต่อไม่ดำต่อดำต่อดำต่อ ไอ้แดงอัดไปแล้ว ราคาไล่มาดำต่อแล้วนะราคาไล่มาดำต่อเรา อกหนึ่งต่ออกรองแล้วอกหนึ่งต่ออกรอง ราคามาไวไปไวจังทำไมราคามาไวไปไวจัง ราคาอยู่ที่ดำเลยนะราคาอยู่ที่ดำเลยนะ ไอ้แดงติ้มจี้ไปแล้ว ไอ้ดำวิทย์ล่ำมาไอ้แดงติ้มก็ว่าก็ก็กุมว่าผมก็นาเวลาจนบ้าไปสี่นาทีนะสี่นาที ไอ้แดงติ้มจี้แล้วว่าแล้วตกแล้วนะไอ้ตัวแดงจี้ไปตัวดำก็จี้ไอ้แดงวิทย์ติ้มไปไอ้แดงโก้ ไอ้ดำอัดดำมีต่อดำมีต่อดำอัดมาไอ้ดำไอ้แดงติ้มแดงจี้ไปแล้วโอ้ตัวแดงติ้มจี้ติดเป้
อะไรก็อยาก
ตัวดำนี่นะว่าคิวตอนมีรู้นะว่าคิวตัวดำมีรู้นะ ไอ้แดงก้มจี้อู้ไปแล้ว ไม่เชื่อใจมาเอ้ยเฮ้ยรับแบบเลยไอ้ดำยืนไปด้วยนะ
หน้าโบเราหน้าโบ
แต่ว่าเราตัวดำยืนไปด้วยนะ ไอ้แดงติ้มไปแล้ว
หน้าโบเราหน้าโบเราหน้าโบเรา
ไอ้ร้อยอะดราม่าจริง
อืมอืม
ไอ้แดงอัดไปแล้ว ตัวแดงติ้มแดงติ้มแดงติ้มอยู่ตัวเดียวเลยนะ
เที่ยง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 หน้าโบอะไรเที่ยง
ตัวแดงเก่งก็เวลาตัวแดงเก่งก็ไป ตัวแดงเก่งก็เวลานะตัวแดงไอ้แดงติ้มไปแล้ว
ไปทางนั้นเลยไปทางโต๊ะเลยตอนนี้
ไอ้แดงติ้มไปแล้ว ไอ้แดงติ้มไปแล้วไอ้แดงติ้มไปแล้วไอ้แดงก้มไปกันไอ้ดำวัดไอ้ดำพี่ต่อไอ้ดำแควนไอ้ดำแควนไอ้บัดมาตัวแดงวิทย์แล้วไป ราคาไล่ไปดำต่อแล้วต่อต่อไอ้แดงติ้มไปแล้ว
เชื่อจะไม่เปลี่ยนเชื่อทางแรกไงนะนี่
ไอ้แดงหัวไหมไง
เออเปลี่ยนเชื่อทางแรก
ไอ้ดำจี้ป่ะ
ไอ้แดงหัวไหม แดงไม่เหลือชนดิเนี่ยว่าแหลกมั้ง
ไอ้แดงเคลียร์ไป
มาเดิมมาเดิมเลยมาเดิมมาเดิม
ยืนกุมหัวกุมเข้าลานะยืนกุมหัวกุมเข้าลาเวลาจนปั๊บแล้ว หกนาทีนะหกนาที
อย่าเหนื่อยแดงเว้ย
ตัวแดงเป็นตัวออกแรงฤทธิ์นะตัวแดงเป็นตัวออกแรงฤทธิ์นะ หลังหูกลางกว่าตัวแดงก็มีแผลเหมือนกันนะหลังหูตัวกลางกว่าตัวแดงก็มีแผลเหมือนกันนะ ตัวดำตัวตอนนี้โนทองลายพยักเส้นเก่งหรือว่าก้าวกีก้องในใจกสิกรนะ กายกูจีออยเพชรยินดีตัวดำตัวโตนะส่วนตัวแดงตัวรองกันลังซาดเพชรพยักนำชัยหรือว่าตั้งทองนับกองกายกูตะกุลตั้ง ว่ายืนถือว่าถือเข้าแล้วนะไอ้ดำต้อยแดงติมไอ้ดำเควกแล้วมามั่ง ไอ้ดำติมแล้วมาไอ้แดงวันแล้วมาไอ้แดงติมแล้วไปแล้ว จองไอ้แดงติมไป ตัวแดงจีคนเข้าไปแล้ว ราคาความเชื่ออยู่ที่ตัวดำนะราคาความเชื่ออยู่ที่ตัว ตัวดำนะ
คนที่กับเมย์กัน คนที่เมย์กัน อะไรก็มูนะอ๋อเดี๋ยวจะเป็นโรค เดี๋ยวเป็นโรค เดี๋ยว
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ ดำต่อนะพี่นาแดงวิทย์ปลายยอดมา ตัวดำนี่ไม่เดินหน้านะไม่เดินหน้าต้อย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 ปลายเมียแดงติม ไอ้ดำเจียเกียร์แล้วมา พี่เต้นจิตจวน ไอ้แดงแควกไปแล้ว
น่ากลัวดิ
ไอ้แดงแควกไปแล้ว
อย่าน้อง
ราคาดำร่องนะราคาดำร่องนะ
แต่ก็คนเยอะๆแผลดำนะว่าแดงมันเยอะเมื่อยเมื่อย
มันนะตาจนนานนี้ผมว่ามีสิทธิ์แพ้ดำได้นะตัวดำต้อยไม่ปะทะไอเลยนะ
เยอะเยอะ
น่ากลัวเลยต้องดู
อ่าได้เยอะๆนะกลัวครับไปแดง ไอ้ดำเอาแน่ ไม่รีบปิดเกมใหม่ไหม
ไอ้ดำวิทย์แล้วมาไอ้ดำทิมแล้วมาเฮ้ย
ดำตอบโต้นะกลัว
ไอ้ดำใจแดงแบบเลย
ห้าตัวนี้ ห้าตัวมัน
ราคาไล่ไปดำต่อเลยราคาไล่ไปดำต่อเลย
นี่ก็ตัวเลย
ราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อเลย มาดำนี่มาลั่งเต็มกัน ราคาไล่ไปดำต่อลานะราคาไล่ไปดำต่อลานะ ตัวดำต้อยต้อยลานะต้อยติ้มลาตัวดำนะเด็กติ้มดำติ้มแล้วมา เวลาจนบ้าเดียวเก้านาทีนะเก้านาทีตัวแดงเป็นตัวจากกำลังนะตัวดำไม่ปะทะอายเลยนะเป็น ราคานี่อยู่ที่ตัวดำนะราคานี่อยู่ที่ตัวดำนะ จองไอ้ดำวิทย์เขี้ยมาแดงทีมรับไปแล้ว ไอ้แดงทีมไอ้ดำส่วนรับมา ไอ้ดำโก้ไอ้แดงเวียงไอ้แดงจุกไอ้แดงยอกไอ้แดงอัดแดงโก้ไอ้ดำยอกดำยอกดำยอกดำต่อดำอัดมาดำอัดมาดำกอดดำกอดดำอัดมาดำกอดดำกอดดำต่อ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 ตัวดำล็อกคอตัวดำล็อกคอ
อ่ะพอแล้ว พอแล้ว
ตัวดำล็อกคอตัวดำล็อกคอ
ถึงแล้ว
ไอ้รุ่นแล้วเลยไอ้โก้
ไม่ไม่ปัญหาอะไรแดง
ราคารองละร่องร่องเจ็ดรองสองเจ็ดรองสองเจ็ดรอง
ถามมันนี้
ราคาสองเจ็ดรองละนะสองเจ็ดรองละสองเจ็ดรองสองเจ็ดรอง
สองรอง
สองเจ็ดรองนะสองเจ็ดรองนะสี่ต่อสองเจ็ดรองนะสี่ต่อสองเจ็ดรอง สี่ต่อสอง สี่ต่อสองเจ็ดรอง อ่ะสี่รองเลยสี่รองสี่รองนะราคาสี่มีรอง ตัวแดงตื้อว่าตื้อเข้ารุ่นมาแล้วนะตัวแดงตื้อว่าตื้อเข้ารุ่นมาแล้ว ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ ไอ้ดำจีปลายยอดว่ะ เก่งไอ้ตัวแดงเก่งเข้าไปตัวแดงเก่งเข้าตัวดำต่อยต่อตัวแดงเก่งเข้าตัวดำต่อยต่อไอ้ดำตีมมัดมาแล้ว ราคานี่สี่รองสองเก้ารองเลยสองเก้ารองสองเก้ารองสองเก้ารอง สองเก้ารองนะสองเก้ามีรองนะก็มีรองนะก็มีรองนะ ราคาดันรองมาลานี่เป็นราคาดันรองมาลานะราคาดันรองมาลานะ ตัวแดงตื้อว่าตื้อเข้ารุ่นมันนะตัวแดงตื้อว่าตื้อเข้ารุ่นมันนะ ตัวแดงมันเป็นตัวใจกำลังแต่เวลาเดินหน้าก้มช่วยช่วยเหมือนกันอ่ะตัวแดงก็มีรู้แล้วกันนะที่ลังงูลังคอตัวแดงก็มีรู้แล้วกัน ลังคอตัวแดงก็มีรู้แล้วกันนะนึ่งรู้กันนะทำไม ตีโกตัวแดงนี่มีรู้กันนะพี่นะนึ่งรู้กันนะดำเกี้ยมาแดงฮัดไป ไอ้ดำ เวียงรอบมา ไอ้ดำแควแดงกุดแทงต่อแดงควายแดงควายแดงก้มแดงควายลูกเดียวแดงวิทย์รับมาแดงติ้มมากันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำต้อยไอ้ดำต้อยต้อยเวียนเวียนไอ้ดำต้อยต้อยไอ้ดำอัดมาดำจี้ไอ้ อ่าต่อนะต่อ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 เดมต่อดำต่อดำต่อเต้ดำต่อเต้ดำต่อเต้ ตัวดำจี้มาด้วยนะตัวดำจี้มาด้วยเตียน แล้วว่าอบเหนื่อยนี่ตัวแดงจะอบเหนื่อยว่านะพี่ตัวแดงจะอบเหนื่อยว่านะ สี่มีรองนะต่อสี่รองห้าต่อสี่รองห้าต่อสี่รอง ราคานี้ต่อสี่รองนะต่อสี่รอง สองเก้ากับต่อนะสองเก้ามีต่อนะสองเก้ามีต่อ จองกันจองกันไก่ทิมก่อนไอ้แดงเกี้ยไป ไอ้แดงไอ้แดงเกี้ยไป ตัวดำกับจองไอ้แดงทิมไปดำทิมแล้วมาไอ้แดงจี้ไปแล้ว ตัวดำเขียว ตัวแดงอัดไปตัวดำเดียวว่า ว่าตรงนะเตอว่าตัวเก้านะเตอว่าตัวเก้านะ สี่รองห้าต่อสี่รองห้าต่อสี่รอง ไอ้แดงทิมไปแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ดำอ้วนแล้วมาไอ้แดงอัดแล้วไปแดงโก้ ไอ้แดงโก้ ไอ้แดงใส่ปากอัดไฟตัวแดงโก้ โอ้ยนักนักดำนักนะแดงก้อนแล้วเข้าแดงก้อนแดงก้อน
ไอ้อีกรอบเลยเดียว
ตัวแดงก้อนนะแดงก้อน
ผม
แดงก้อนนะแดงก้อนแล้วเข้านะ ตัวแดงก้อนตัวแดงเก้าเก้าแดงก้อน
ไอ้เราต้องนี่
ไอ้แดงก้อนแดงอัดนะแดงหน้าตาแดงก้อน
นวดนวด
แดงก้อนเอ้ยไอ้ดำบอกเลย ไอ้แดงอีต่อไอ้แดงกวาดแดงอัดแดงก้อนแดงจุกอยู่แดงเก้าเก้าแดงก้อน
ไม่ไม่ไม่เล่นไม่ลง
เสียดำเลย
เออ
เฮ้ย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 แดงก้อน ไอ้แดงก้อนแดงอัดไปแดงอัดไป
เก็ตอีกรอบเลยเก็ตอีกรอบเลย
แปดรองเลยแปดรองแปดรองแปดรอง
ไม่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  เล่น
ดำเลย
แปดรองแปดรองแปดรอง ไอ้แดงต่อไอ้แดงอัดไอ้ดำควานไอ้ดำควานไอ้ดำแดงต่อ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  ไอ้แดงอัดแดงต่อแดงต่อดำดำสองดำยุดดำจุดดำสองดำจุดไอ้แดงก้อนแดงก้อน
ไม่ไม่แดงไม่แดง
บอกไอ้ไอ้ฟังไอ้ผมดิ
เล่นไม่เป็นเล่นล่างแกนี่แหละลั่น
ไอ้แดงกอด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  หกรองยกรอง ไอ้แดงอัดไปแดงกอด ไอ้แดงก้มแดงกอดเก้ากลางอยู่นะแดงกอดเก้ากลาง ราคาแดงตัวนะแดงตัวแดงตัวแดงตัว
ตั้งเป้าแบบนี้
แดงตัวนะแดงตัวแดงตัวแดงตัว ไอ้แดงก้ม ไอ้แดงก้มไปนะแดงเก้ากลางแดงเก้ากลางแดงเก้ากลาง ตัวแดงก็แดงเก้ากลางแดงอัดแดงอีตัวนะ อันนี้ออกออกออก ราคาโยติตัวแดงนะราคาโยติตัวแดงนะไอ้แดงทิ่มไปแล้ว เฮ้ยดำอับเลยไอ้แดงทิ่มไป ไอ้ดำทิ่มแล้วไป ไอ้ดำแควกก็ไปแล้ว ไอ้แดงทิ่มมา
เออ จับไปเลย
เฮ้ยไอ้แดงทิ่มไปไอ้แดงทิ่มมาไปแล้ว ตัวแดง อัดจัดมอระทุ่มนะจังหวะนี้นะตัวดำตกมอระทุ่มนะรามาจีนะ ราคากามมาเยอะตัวแดงนะราคากามมาเยอะตัวแดงนะ ราคานี่ยกต่อครึ่งรองนะยกต่อครึ่งรองนะแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อ
ไม่เชื่อเลยเชื่อไม่เชื่อเลย
แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ เวลาจนปั๊บแล้วสิบเจ็ดนาทีนะสิบเจ็ดนาทีนะ ไอแดงตีมไปแล้วไอ้ดำต้อยไอ้ดำต้อยไอ้ดำต้อย
เล่นไว้น้อง
ต่อยหัวต่ำนะหัวต่อยหัวต่ำนี่นะไอแดงตีมไปแล้ว ตัวดำยืนหัวตายเลยจังหวะนี้ตัวดำยืนหัวไม่กระดิกนะไอแดงตีมไปแล้วไอแดงไอ้ดำชวนรับมาที่นะ
หัวลงเลย ลงเลย
ไอแดงตีมไปแล้ว ราคาอยู่แดงราคาดันรองมาแล้วนะราคาดันรองมาแล้วราคาดันรองมาแล้ว แปดมีร่องแล้วนะแปดมีร่องแล้วนะแปดร่องนะแปดร่องนะ ราคาดันร่องขึ้นมาแล้วนะราคาดันร่องขึ้นมาแล้วนะ ไอ้แดงทีมไป ไอ้ดำทีมแล้วมาไอ้แดงตีดำมิดแล้วมา ไอ้แดงทีมไป
เด็กเด็กเด็กวิ่งไหม
วัวต่ำต่างคนไอ้แดงทีมไปเฮ้ย ไอ้แดงทีมไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยราคากามาเบอร์ดำแล้วนะเบอร์ดำแล้วเบอร์ดำแล้วเบอร์ดำ เบอร์ดำแล้วนะเบอร์ดำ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  ตัวเบอร์ดำแล้วนะราคากามาเบอร์ดำแล้วนะ ดำต่อละดำต่อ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  ดำต่อละนะดำต่อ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  ราคาล้มไอ้ดำไอ้แดงต้อย ไอ้แดงต้อย ไอ้แดงทิมละดำจี้มาดำจี้เฮ้ยแดงมาเลย ดำต้อยแดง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 ต้อย ไอ้แดงต้อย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 
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ดำต่อแป้งละดำต่อแป้ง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 
ฟังแดงวิ่งบ้างแล้วฟังแดงวิ่งบ้างแล้ว
ดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้งแล้ว ยักก้อนะยักก้อยักก้อยักก้อ ดำเอ้ยแดงไปแดงมาเลยแดงต้อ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 ยไอ้แดงต้อยแดงต้อยแดงต้อยดำติ๊บอ่ะ ตัวแดงต้อยต้อยยอมยอมไปนะ ไอ้แดงต้อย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  ไอ้แดงต้อยนะแดงต้อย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  เฮ้ยแดงติ้มมาแล้ว ตัวดำติ้มมาแล้วตัวแดงติ้มชวนรับมาเลยนะ สองต่อนะสองต่อสองต่อ ราคาข้ามาอยู่ที่ดำนะราคาดำต่อเป้งนะดำต่อเป้งดำต่อเป้ง ดำต่อเป้งนะดำต่อเป้ง โนทองลายพยักเส้นแข็งหรือว่าก้าวเก๋ก็ในใจกสิกรรับมาต่อเป้งนะเป็น
เมื่อหลังกู
ไอ้แดงต้อยแดงต้อยแดงต้อยดำเดินตามไป ไอ้ดำตีมาลาแดงชวนรับมาลาแดงอัดก้มรับมาลานะ ตัวแดงโตอยู่เลยนะตัวแดงโตอยู่เลยนะ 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 ไอ้ดำตีมาลาแดงอัดแล้วป่ะไอ้แดงกอดไอ้แดงกอดแดงอัดแดงกอดแดงกอดแดงอัดแดงเข้ากลางแดงก้มไอ้แดงก้มวัดตรงลาววัดตรงลาว ไอแดงต้อยละไอแดงต้อยดำเดินตามมาแล้ว ตัวแดงต้อยต้อยนะตัวแดงต้อย ไอแดงติ้มไป
เออเดินได้เลย เอามาต่อยนางวิชาบ้างต่อยวิชาบ้างยังไงเนี่ย
ไอแดงติ้มไปละดำติ้มรับไป
เออ ต่อยวิชาบ้างต่อยวิชาบ้าง ไม่เล่นกันได้
ซองรองลาร่อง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 ราคาดันรองมาลานะ ราคาดันรองมาลานะพี่นะราคาดันรองเวลาจนปั๊บได้ยี่สิบสองนาทีราคาดันรองมาลาราคาดันรองซองมีเด็กรองซองมีเด็กรอง ราคาดันรองมาลาราคาดันรองมาลาซองรองซองรอง
บอกอะไรชนะน้ำนะ ยืนเยอะ แดง
ยืนกุมวัวกุมเก้าลานะยืนกุมวัวกุมเก้าลานะเวลาจนไปละยี่ ยี่สิบสามนาทีนะยี่สิบสามนาทีนะเป็น ราคานี่ยศตัวดำนะดำต่อนะ ดำต่อสามสองอารองนะดำต่อสามสองอารองยืนตื้อวัวตื้อเก้านะพี่นะยืนตื้อวัวตื้อเก้านะโกนี่นี่เป็นโกที่ห้านะเป็นโกเอกโกที่ห้านะพี่นะตัว จังหวะแดงนี่ดำต่อก่อนนะเป็นลับมาแดงต่อลับมาแดงต่อแล้วพลิกลับมาดำต่อนะพี่นะ ตอนนี้นี่ดำต่อสามนะดำต่อสามสองอารองนะ ตัวตอนนี้โนตองไล่พยักเส้นเก่งหรือว่าก้าวเก๋กองในใจกันก่อนแดงก้มมาเราแดงแก้แดงดำยกดำนักดำนัก
เวลาเวลาเออ
เฮ้ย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  ไอแดงต้อยลาแดงต้อยลาดำเดินตามเดินจี้ไป ไอแดงก้าวกลางเรา
มันมันล้อให้ตามอ่ะ
ตัวแดงกอดแดงอัดแดงต่อแดงต่อแดงกอดแดงกอด
อ่าได้ลองแล้วนุ๊ก
ตัวแดงก้าวกลางอยู่แล้วนะตัวแดงก้าวกลางอยู่แล้วนะตัวแดงก้าวกลางอยู่แล้วนะ ตัวแดงก้าวกลางอยู่นะ ตัวแดงกดหลังเก้าอยู่นะ ไอ้ดำแตกแบบก็ลาวดำแตกแบบก็ลาวนะ ตัวแดงนี่ลังซาดเหลี่ยมเพชรพยักนำชัยหรือว่าตั้งทองนับกองน้องกอนกายโคตะกุลตั้งไอแดงอัดแดงโก้ โอ้ยดำนักดำนักดำนัก ไอแดงอัดดำต้อยได้ได้ดำนอนดำนอนดำสุดดำสุดไอแดงก้มดำสุดแล้วดำสุดแล้ว ดำสุดแล้ว โอ้ยดำนอนดำนอนดำนอนดำลมดำลมดำลม
อ่าต่อดูอ่าต่อเลยอะไรต่อเลยนี่ อ่ะอะไรต่อเลย แดงต่อไว้ อะไรกันเลย
แดงต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อ อย่าไปยอกพุ่มมานะ ก็ตั้งกันมาก็ตั้งกันมา
เห็นไหมตังเออ
ก็ตั้งก็ตั้งเลยมั้ย ก็มาตั้งกันเลย
ถ้าเราขึ้นแดงยอมไอ้ถ้าเราจะยอมขึ้นดำยอม
ฮะ ฮะไม่ก็ตั้งกันมาดิ ก็ไม่ตั้งเลย อ่ะโอ้ย
ไอแดงเก้ไปทางตัวเลยนะไอแดงเก้ไปทางตัวนะไอแดงเก้แดงอัดไป
เดี๋ยว อย่าไปเลยมัน
ไอแดงต่อแดงต่อดำรอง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 โอ้โอ้ไอแดงเกี่ยวติดไอแดงแจกติดไปกันนะโอ้ยดำรอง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  โอ้ยแดงเกี่ยวติดโอ้ยลึกลึกไอ้ไปแล้วนะไอแดงเกี่ยวติดไอแดงเกี่ยวติดไอแดงอัดไปนะโอ้ยไอ้ยาใจไม่ยอมใจไม่ยอมใจไม่ยอมไอ้ยา แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ขึ้นไปรอเลย
ยอมจะตายยา
ไปเลยไปเลย
แดงได้มาเดียวแดงรอจูมือเลยแดงรอจูมือแดงรอจูมือ
ไอ้ว่าแล้ววันนี้ ฮะ
รูเต้าเลยเรามาที่ก็ตายดักเลยรูเต้าเลย ลงไปจมเก้าเลยนะลงไปจมเก้าเลย
โลกเหมือนกันอย่าไปวัวนี่โลกด้วยเหมือนกัน
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด แดงรอจูมือมันแดงรอจูมือแดงรอจูมือ
ไม่แต่ว่ามัน
แดงรอจูมือนะพี่นะแดงรอจูมือแดงรอจูมือ
โอ้ยอย่าน้อง
แดงได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเวลายี่สิบหกนาที
ดันมาล่วงดันมาดันมาล่วง
ลามึงเลยเลือดตาพ่อเลยตา
พอพอพอ
แดงชนะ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 นะ ลังซาดเหลี่ยมเป็ดพยักนำชัยหรือว่าตั้งทองเป็นควายชนะในเวลายี่สิบเจ็ดนาทีนะยี่สิบเจ็ดนาทีชิงเงินเดิมพันหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นบาทไปครองรับในเวลายี่สิบเจ็ดนาทีรอว่าโกต่อไปนะรอว่าโกต่อไปนะนะโกต่อไปโกตายไปตายรายการนะ
ไป เอาได้ก็ได้ก็บัง
ไปก็กูตากับเบก็กูตากับ
เอาเบิ้ง เอาได้ก็บังไม่เป็นนะ
มันไงเว้ย วัวมาแล้ววัวมาแล้ว
ว่ามาว่ามาว่ามา